สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่กลุ่ม About Tech Learning Center นะครับ เจอกันทุกวันจันทร์และศุกร์ครับ หัวค่ำนะฮะ แต่ว่าบางทีวันนี้ก็อาจจะดึกหน่อยนะ พอดีว่าติดภารกิจนะครับ ก็มาพูดคุยกันนะครับในเรื่องราวของ Cryptocurrency เรื่องราวของข่าวสารรอบโลก เรื่องของเทคโนโลยีครับ อัปเดตแบบนี้สำหรับสมาชิกพิเศษเลยในกลุ่มนะครับ แล้วก็ใครที่ดูจาก YouTube อยากจะเข้ากลุ่มนี้นะฮะ กลุ่ม About นะครับ สามารถเข้าตามลิงก์ที่อยู่ใต้คลิปได้เลยครับ ในกลุ่มเนี่ยจะมี โพสต์ปักหมุด โพสต์ที่เป็นฟีเจอร์ฮะที่สอนนะครับเกี่ยวกับเรื่องของ robot trade นะฮะ Royal Q นะฮะคุณสามารถที่จะเรียนรู้เองทำตามเองได้เลยนะครับ แล้วก็เทรดปลอดภัยโดยใช้ robot นะฮะเป็นการเทรดแบบ spot นะฮะความเสี่ยงต่ำ ไม่มีพอร์ตแตกแต่มีดอยแน่นอนนะครับย้ำแล้วนะฉะนั้นการจะเทรดก็ตามวางแผนให้ดีก็แล้วกันนะระยะสั้นระยะยาวนะฮะเทรดความเสี่ยงสูงความเสี่ยงต่ำคุณต้องเข้าใจเรื่องนี้ด้วยนะครับ Money Management นะฮะ Risk Management นะครับวันนี้เรามาพูดคุยกันนิดนึงนะฮะนิดนึงนะ เกาะติดสถานการณ์หน่อยฮะกับเรื่องราวของสงครามนะครับ แต่ผมจะพูดถึงในเรื่องของทฤษฎีสมคบคิดครับผม แค่อยากจะออกมา เสนอไอเดียนิดนึงก็แล้วกันว่าผมมองว่าสงครามครั้งนี้โอเคมันเป็นเรื่องที่รุนแรงมันเป็นเรื่องที่ไม่น่าเกิดขึ้นเป็นเรื่องที่ปูตินหรือแม้แต่ทางยูเครนเองก็ไม่น่าจะมีแบบการปะทะกันอะนะ คือมุมนึงเราก็มองว่าปูตินอาจจะรู้สึกแบบโหทำอะไรรุนแรงเหมือนคนบ้าเลยนะฮะอีกมุมนึงก็มองว่าทำไม เซเลนสกี้เองนะที่เป็นประธานาธิบดีของยูเครนนะก็รู้สึกว่าทำไมต้องการจะสู้รบซะเหลือเกินนะครับทำไมแบบโอเคเข้าใจแหละต้องการรักษา อธิปไตยของตัวเองนะครับแต่ว่าก็ค่อนข้างจะไปในทางของการยั่วยุให้ ฝั่งเนโตฝั่งอเมริกาเนี่ยตีกับรัสเซียเหมือนกันนะครับอันนี้ก็ต้องมองหลายๆมุมนะครับมองหลายมุมทุกสงครามมีการสูญเสียแน่นอนแต่ที่แน่นอนครับ แน่กว่านั้นเลยคือมีผู้มีอิทธิพลมีประเทศมหาอำนาจได้ผลประโยชน์จากเรื่องนี้นะครับราคาน้ำมันพุ่งสูงปี๊ดนะฮะทองคำ มีแบบขึ้นลงอย่างหนักนะในช่วงนี้หลายคนยิ้มเลยฮะทองคำราคาขึ้นนะครับแต่ก็อยู่ประมาณ 30,000 ถูกไหมไม่ได้แบบไปไกลกว่าเมื่อก่อนนะเท่าไหร่นะฮะแล้วก็เรื่องของ Bitcoin นะก็ โอ้โหเป็นรถไฟเหาะเลยนะฮะมีขึ้นมีลงอยู่ตลอดเวลาฉะนั้นช่วงนี้ใครที่เทรดแบบฟิวเจอร์ก็พอแตกกันละนาวไปหลายคนเหมือนกันฉะนั้นความเสี่ยงมันสูงฮะแต่คนที่ยิ้มเนี่ยอาจจะเป็นพวกวาฬหรือพวกสถาบันใหญ่ๆที่เขามีเงินหนาๆแล้วมองทิศทางตลาดออกหรืออาจจะเป็นกลุ่มคนที่วางแผนให้มันเกิดเรื่องแบบนี้ นะครับ ที่แน่ๆผมค่อนข้างมั่นใจอันนี้ส่วนตัวนะว่าสงครามโลกที่3มันไม่เกิดหรอกนะครับอเมริการัสเซียจะไม่ยอมตีกันแน่นอนนะครับรัสเซียเองก็มั่นใจว่าจะไม่มีทางเนโตหรืออเมริกาเข้ายื่นมือเข้ามายุ่งมากจนเกินไปอาจจะมีส่งเข้ามาเล็กน้อยอ่ะแต่ ผมรู้สึกว่ารัสเซียเนี่ยมั่นใจในการตีหรือว่าเข้าไป ลุกลานยูเครนอย่างมั่นใจว่าจะทำได้อย่างเต็มที่โดยที่ไม่มีใครมายุ่งนะครับ มันมีปัจจัยหลายๆอย่างเอาเป็นว่ามัน คือไม่มีใครอยากจะจุดชนวนสงครามให้มันใหญ่ไปกว่านี้นะครับฉะนั้นการที่ทางรัสเซียยื่นข้อเสนอให้ยูเครนนะที่จะแบบยุติสงครามหยุดยิงเนี่ยนะแต่คุณต้องยอมนะยอมไม่เข้าร่วมเนโต้ไม่ร่วมกับ EU นะยอมให้พื้นที่นะฮะบางพื้นที่เป็นเขาเรียกเป็นเอกราชนะฮะเป็นรัฐที่ปกครองตนเองแล้วก็บางพื้นที่ก็ไปเป็นของรัสเซียอะไรแบบนี้นะครับถ้าเกิดว่าทางยูเครนยอมมันก็คงจะจบแต่ก็ยังไม่รู้ว่าจะจบเมื่อไหร่เพราะว่า ผมว่าเกมมันยังคงดำเนินอยู่อ่ะมันยังไม่จบง่ายๆส่วนหนึ่งที่ผมคิดอยู่ก็คือว่าผมแค่รู้สึกว่า ทำไมยูเครนและรัสเซียทำสองอย่างพร้อมกันคือการรับรองให้ Cryptocurrency เนี่ยมันใช้อย่างถูกกฎหมายอย่างถูกต้องแล้วเหมือนพยายามบีบบังคับให้ทุกคนในรัสเซียและยูเครนเนี่ยหันไปใช้ Cryptocurrency กันทันทีเลย สังเกตกันไหมฮะแล้วผมก็คิดว่า ไม่รู้สิ มันมีข่าวแว่วๆมีข่าวบางอย่างออกมาว่าจริงๆแล้วรัสเซียอาจจะเป็นผู้อยู่เบื้องหลัง Bitcoin ก็ได้นะครับเพราะอะไรเพราะอาจจะอยากจะให้ Bitcoin เกิดขึ้นแล้วก็เติบโตแล้วก็ มา disrupt เงิน US ดอลลาร์ก็เป็นไปได้นะครับก็ไม่แน่ว่าจริงๆแล้วรัสเซียอาจจะอยู่เบื้องหลัง Bitcoin ก็ได้อันนี้มันพูดยากถึงแม้ไม่อยู่เบื้องหลังก็อาจจะเป็นในเชิงของการที่ทางรัสเซียเองอาจจะถือครอง Bitcoin เอาไว้เยอะแล้วปูตินก็พูดเองแล้วนะฮะอยู่แล้วว่ารัสเซียเนี่ยเป็นพื้นที่ที่เหมาะมีพลังงานเหลือล้นเลยที่จะทำเหมืองขุดอากาศก็เหมาะพลังงานก็เยอะนะครับ ผมว่ามันมีปัจจัยหลายๆอย่างเพราะผู้นำระดับโลกแบบนี้ไม่ได้โง่แน่นอนฮะฉะนั้นเขาทำอะไรก็ตามเขาต้องคิดกันมาเยอะมากๆมีทีมช่วยคิด ตัดสินใจกันอย่างดีเยี่ยมอยู่แล้วฉะนั้นเนี่ย ผมว่ามันอยู่บนพื้นฐานของผลประโยชน์เลยอะเอาจริงแต่มีคนเสียผลประโยชน์แน่นอนแต่จะมีคนกลุ่มหนึ่งได้ประโยชน์อย่างแน่นอนนะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดเรามองเรื่องนี้เป็นทฤษฎีสมคบคิดนะฮะ ผมว่าก็อาจจะสบายใจได้เปราะหนึ่งว่าสงครามโลกไม่น่าจะเกิดเพราะจริงๆแล้วมันเกิดมานานแล้วในเชิงของเศรษฐกิจ ในเชิงของ วัฒนธรรมเชิงของการตลาดทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นพวกนี้มันเป็นสงครามอยู่แล้วนะฮะสงครามการค้าสงครามทางการเงินต่างๆมันเกิดมานานแล้ว มันคงไม่จำเป็นที่จะต้องมีการเอาระเบิดนิวเคลียร์มาทำลายโลกกันเพราะอะไรเพราะถ้าเกิดมันเอาระเบิดนิวเคลียร์มาระเบิดกันจริงๆเนี่ยโลกจะถอยหลังทันทีฮะทุกอย่างที่สร้างกันมามันจะต้องถอยกลับไปพัฒนาใหม่ซึ่งเสียเวลามากครับ นะ มหาอำนาจ ทั่วโลกมหาเศรษฐีทั่วโลกไม่มีใครยอมอย่างแน่นอนแล้วผมเชื่อว่ารัสเซียเองก็ไม่ได้ขับเคลื่อนด้วยความบ้าของคนคนเดียวอย่างปูตินฮะมันต้องขับเคลื่อนด้วยการเงินขับเคลื่อนด้วย อิทธิพลหลายๆอย่างนะฮะทุกประเทศเป็นคล้ายๆกันผมเชื่ออย่างนั้นนะครับฉะนั้นผมว่ามันไม่น่าเกิดผมมองว่าสงครามครั้งนี้เป็นทฤษฎีสมคบคิด ค่อนข้างแน่นอน ผมคิดนะ เชื่อไม่เชื่อแล้วแต่ถ้าเกิดคุณมองเรื่องนี้เป็นคล้ายๆกัน ก็ขอให้คุณเนี่ยจับตามองทิศทางของวาฬต่างๆให้ดี จับตามองแนวทางของรัสเซียให้ดีว่าเขาทำแล้วมันเกิดผลอะไรบ้าง คุณจะได้เอามาตัดสินใจในการเทรดได้ครับ ถ้าคุณอยากจะเทรดแบบระยะสั้นเนี่ย คุณต้องเข้าใจเรื่องนี้ให้มันแบบมากพอสมควรไม่งั้นคุณพอร์ตแตกแน่นอนนะครับ ตามวาฬให้ดี แต่ถ้าเกิดว่าคุณไม่ได้สนใจการเทรดระยะสั้น คุณต้องการจะถือครองยาวๆ ก็เป็นจังหวะที่ดีที่คุณจะ เปลี่ยนนะฮะสินทรัพย์ที่เคยมีแบบเดิมๆ ให้มันมาเป็นพวก Bitcoin มาเป็น Ethereum มาเป็น Cryptocurrency นะฮะมันเป็นจังหวะที่ถือว่าก็ เหมาะสมอะในช่วงหนึ่งเลย เพราะว่าเหตุการณ์ในรัสเซียและยูเครนก็พิสูจน์ได้เห็นแล้วครับว่าตอนนี้ประชาชนที่นั่น ทำให้ดูตัวอย่างแล้วฮะไม่สนใจทองไม่สนใจเงินสด แต่สนใจ Cryptocurrency มากกว่านะฮะถ้าเกิดว่า เรื่องนี้ที่เราวิเคราะห์มาเนี่ยมันเป็นจริง ผมว่าอีกไม่นานหรอกครับ สงครามน่าจะจบนะฮะแล้วก็อาจจะมีสงครามเรื่องของไวรัสกันต่อไปนะอาจจะเป็นตัวใหม่เลยก็ว่าไปก็ เหมือนเดิมฮะยังคงต้องบังคับให้คนเปลี่ยนวิถีชีวิตกันต่อไปเรื่อยๆนะครับ ถ้าคนหันมาใช้ Metaverse เร็วขึ้นเท่าไหร่ใช้คริปโตมากขึ้นเท่าไหร่ ผมว่านั่นแหละ ก็คือจุดที่เขาได้จะพอใจนะครับผม ถ้าคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เพื่อนๆด้วยนะฮะแล้วก็ชวนเพื่อนเข้ามาในกลุ่มกันได้นะครับ กลุ่ม About Tech Learning Center ยินดีต้อนรับทุกคนเลย เรียนฟรีไม่คิดตังค์แม้แต่บาทเดียว สามารถ support นะฮะค่าชานมให้ผมได้นะฮะตามเนี่ยฮะข้างล่างเนี่ยนะ True Money Wallet KBank หรือว่าจะเป็นUSDT BUSD ก็มี address อยู่ใต้คลิปนี้นะครับ อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งกันด้วย จะได้เห็นคลิปก่อนใคร วันนี้ลาไปก่อน เจอกันใหม่คราวหน้า สวัสดีครับ